นับหนึ่งในการบังคับใช้กฎหมาย แม้จะไม่สามารถขอคืนพื้นที่ของกลุ่มกปปส.ได้ทั้งหมด แต่ถือเป็นการหยั่งเชิงถึงหนทางในการนำพื้นที่กลับคืนสู่ประชาชนในอนาคต ชิปโฟกัสเรื่องนี้จากรายงานครับ
สัญญาณการขอคืนพื้นที่การชุมนุมได้แพร่สะพัดออกไปตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และการออกมาให้ข่าวของนายสุเทพเทือกสุบรรณแกนนำกปปส.ที่ได้เปิดเผยบนเวทีการชุมนุมทั้งนี้ภาพได้ปรากฏชัดเจนขึ้นอีกครั้งเมื่อ แปดนาฬิกาของวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ตามแผนการขอคืนพื้นที่ของศูนย์รักษาความสงบหรือสรส.ที่ได้เริ่มขึ้นโดยการนำของเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายกองร้อยที่เข้าประจำการในจุดสะพานมัฆวานเวทีแจ้งวัฒนะและที่บริเวณด้านหน้าของกระทรวงมหาดไทยที่คาดการณ์กันว่าจะเป็นจุดที่เจ้าหน้าที่ขอคืนพื้นที่ในครั้งนี้ จุดแรกเริ่มปฏิบัติการขอคืนพื้นที่ถนนราชดำเนินตั้งแต่แยกสวนมิสกวันแยกมัฆวานรังสรรค์ที่เป็นพื้นที่การชุมนุมของม็อบอิสระที่ส่วนใหญ่แล้วเป็นการรวมตัวของเด็กอาชีวะปฏิบัติการขั้นแรกของตำรวจได้มีการใช้รถขยายเสียงแจ้งเตือนให้กลุ่มผู้ชุมนุมในพื้นที่ทราบก่อนโดยระบุว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่อันตรายเนื่องจากมีการก่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งการยิงปืนปาประทัดยักษ์หรือการทำร้ายร่างกายอยู่เป็นประจำซึ่งเจ้าหน้าที่มองแล้วถือว่าจุดดังกล่าวเป็นพื้นที่ที่สุ่มเสี่ยงก่อความไม่สงบได้ง่ายจนต้องเข้าขอคืนพื้นที่สาธารณะโดยใช้เวลาถึง สิบสองนาฬิกาจึงเสร็จสิ้นไม่มีการปะทะทำให้ทุกอย่างสามารถคลี่คลายได้อย่างรวดเร็วโดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ด้านบริเวณที่แจ้งวัฒนะที่มีแกนนำอย่างพระพุทธอิสระที่นำผู้ชุมนุมปิดศูนย์ราชการตำรวจจราจรสามกองร้อยพร้อมโล่ได้เริ่มปฏิบัติการกันตั้งแต่ แปดนาฬิกาโดยตั้งแถวหน้ากระดานบริเวณหน้าบิ๊กซีสาขาถนนแจ้งวัฒนะ ซึ่งได้มีกลุ่มผู้ชุมนุมของกปปส.ได้มีการชุมนุมขัดขวาง ซึ่งยุทธวิธีการปฏิบัติการของตำรวจในครั้งนี้ได้เดินถือโล่เดินแถวแบบหน้ากระดานเข้าหากลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อเป็นการกดดันกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.โดยหลังการเผชิญหน้าผ่านไปเวลาประมาณสองชั่วโมงตำรวจได้ประกาศถอนกำลังออกไปยังที่จุดประจำการคือลานหน้าห้างแมคโครส่วนในด้านพระพุทธอิสระที่เป็นแกนนำได้ขึ้นเวทีหลังตำรวจถอนกำลังออกไปโดยระบุว่ายังต้องเฝ้าระวังพื้นที่อย่างเข้มงวด ทำให้การปฏิบัติการในครั้งนี้ยังไม่สำเร็จเนื่องจากมีการขัดขวางของกลุ่มผู้ชุมนุม นอกจากนี้สำหรับบรรยากาศที่กระทรวงมหาดไทยที่ถือเป็นจุดเสี่ยงในการที่ตำรวจจะขอคืนพื้นที่หลังจากมีการเคลื่อนไหวของเจ้าหน้าที่ในหลายเวทีการชุมนุมก็ได้เพิ่มมาตรการป้องกันอย่างเข้มงวดแม้ว่าในวันนี้เจ้าหน้าที่จะไม่ได้ขอคืนพื้นที่ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยแต่ทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมตื่นตัวจำนวนมาก ส่วนหนึ่งที่ไม่สามารถเข้าขอคืนพื้นที่ได้เนื่องจากกลุ่มผู้ชุมนุมได้ป้องกันพื้นที่อย่างแน่นหนาด้วยการล้อมลวดหนามไว้หลายชั้นประกอบกับเป็นพื้นที่อ่อนไหวในตัวเมืองชั้นในทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจยังไม่สามารถเข้าขอคืนพื้นที่กับกลุ่มผู้ชุมนุมได้ในวันนี้
สรส
อย่างไรก็ตามการปฏิบัติการของสรส
ซึ่งมีผม เป็นผอสรส
ถือว่านอกจากจะสามารถตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายได้แล้ว
มีพลตำรวจ
ยังเป็นการหยั่งเชิงแนวทางการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุม โดยหากมีการกระชับพื้นที่ในจุดอื่นๆ ซึ่งสรส จะนำโมเดลการปฏิบัติการครั้งนี้ไปปฏิบัติการในพื้นที่อื่นๆต่อไป ทีมข่าวการเมือง NBT News Focus